คันนี้คุ้มจริงประหยัดจากรถใหม่ไปแล้วถึง 300,000 บาท สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับ EP นี้นะครับรีวิวเป็นรถคันนี้เลยนะครับจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ MG ZS นะครับรุ่นท็อปสุด 1.5X นะครับปี 2020 เลยนะครับคันนี้รถใช้งานมาแล้ว 51,000 กิโลเมตรนะครับ รถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์ของ MG นะครับถึงปี 2024 เลยนะครับคันนี้ซื้อคันนี้ไปคุ้มจริงนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับออกห้างมาถึง 789,000 บาทเลยนะครับกับราคาพิเศษนะครับขายถูกๆนะครับในวันนี้ขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง 300,000 บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของรุ่นนี้นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนเลยนะครับซื้อได้ทั่วประเทศนะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดดูรถไม่เป็นนะครับที่นี่เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับการันตีรถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมออปชั่นของเจ้าคันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นของเจ้า MG ZS รุ่นท็อปคันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับริ้นกันชนหน้านะครับตกแต่งด้วยสีดำนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับให้ดูสวยงามนะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟหรี่แบบ LED นะครับ Daytime Running Light นะครับแบบ LED เลยนะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้นะครับ กระจังหน้านะครับสีดำขนาดใหญ่นะครับตกแต่งด้วยคิ้วกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับคันนี้ ล้อแม็กนะครับอัลลอยขอบ 17 นิ้วนะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้ยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ มือเปิดประตูนะครับทั้ง4ด้านนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านข้างนะครับประตูหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ด้านข้างประตูนะครับสองฝั่งนะครับตกแต่งด้วยคิ้วประตูสีเงินนะครับ ด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับขนาดใหญ่นะครับคันนี้ มาพร้อมนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เลย ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับคันนี้นะครับ ส่วนด้านกันชนหลังนะครับ ตกแต่งนะครับ ด้วยสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับ ด้านบนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ และเซ็นเซอร์กะระยะถึง 3 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกหลังนะครับ ชุดครอบไฟตัดหมอกหลังตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ MG ZS รุ่นท็อปนะครับ ราคาไม่แพงต้องคันนี้เลยนะครับ สวยคุ้มราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภายในนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลตัดด้วยสีดำนะครับ ด้านบนก็จะมีหลังคาซันรูฟนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชันฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เบาะคนขับนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ รุ่นนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พร้อม cruise control นะครับ รุ่นท็อปจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ พร้อมปุ่มกดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่นะครับ 51,139 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอแถมรถยังอยู่ในรับประกันศูนย์ถึงปี 2024 เลยนะครับ หน้าจอนะครับแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับนะครับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ มาพร้อมระบบนำทางนะครับ รุ่นนี้นะครับรองรับนะครับ ระบบ Apple CarPlay นะครับ ระบบเชื่อมต่อ iSmart ระบบบลูทูธนะครับ รุ่นนี้ทันสมัยจริงๆนะครับ ออปชันเน้น ออปชันจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนคอนโซลนะครับ ด้านหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะครับ ถุงลมนะครับแอร์แบ็กนะครับ2ใบนะครับ รุ่นนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ระบบแอร์ที่ได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่าสนใจรถคันนี้นะครับ โทรเข้ามาปรึกษานะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ก่อนจากกันไป EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้าว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ EP นี้นัดลาไปก่อน สวัสดีครับ